างทีวางใจ เฉยๆไป เรื่อยๆ คือไม่ต้องทำอะไรมากไปกว่านี้แล้วก็เห็นเป็นองค์พระใสๆผุดขึ้นมากลางความสว่างนั้นแปลว่าองค์พระมีอยู่แล้วในตัวของทุกคน ทุกคนเลยนะจะไม่ใช่เฉพาะในสามเณรเท่านั้นเลย แค่ทำถูกหลักวิชา ซึ่งพระเดชพระคุณหลวงปู่ท่านสรุปเอามาให้เราง่ายตรงรัดประหยัดเวลา และเกิดประโยชน์สูงสุดเลยคือหยุดเป็นตัวสำเร็จตั้งแต่เบื้องต้นจนกระทั่งเป็นพระอรหันต์ไม่ต้องทำอะไรที่นอกเหนือจากนี้อย่างเราไปอ่านในพระไตรปิฎกเราก็ยังไม่พบข้อสรุปนะแต่พบวิธีการมากมาย ตามแต่จริตอัธยาศัยของแต่ละคนอย่างมากก็เป็น พระอริยเจ้าเป็นโคตภูบุคคลเป็นพระอริยเจ้าเป็นพระอรหันต์เพราะนั้นจึงไม่มีข้อสรุปวิธีการปฏิบัติแต่ต่อมาเนี่ยเมื่อแปดสิบกว่าปีที่แล้วพระเดชคุณหลวงปู่สละชีวิตจนค้นพบวิธีการนี้ขึ้นมาง่ายตรงรัดประหยัดสุดประโยชน์สูง เป็นพยานในการตรัสรู้ธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและเป็นโน้ตฮาวที่ทำให้ทุกคนสามารถทำได้ เข้าถึงได้อย่างง่ายๆ